สวัสดีครับจากร้านของเล่น ThaielectricToy ดอท คอม นะครับพบกันอีกครั้งเป็นประจำกับการรีวิวของเล่นนะวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวปืนอัดลมรหัส ซี สองหก plus นั่นเองนะตัวนี้จะเป็นถ้าในโลกความเป็นจริงนะจะเป็นตัวปืน sig sauer p สองสองหก มา แกะกล่องครับแกะกล่องก็จะเห็นความพิเศษของตัวนี้คือมีที่เก็บเสียงด้วยซึ่งที่เก็บเสียงตัวนี้ไม่ใช่ยุทธภัณฑ์นะครับเป็นพลาสติกธรรมดาเนาะไม่ได้ทำให้การยิงมันเก็บเสียงอะไรแต่อย่างใดเพราะว่าตัวปืนอัดลมเนี่ยมันไม่มีเสียงอยู่แล้วนะครับเป็น cosmetic ล้วนๆเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะครับมาดูตัวปืนกันดีกว่าโอ้ตัวปืนค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับเนี่ย อืมใช้ได้อะ จะประกอบหรือไม่ประกอบก็ได้นะครับแล้วแต่แต่มันให้มาแล้วก็ใส่ซะหน่อยเพื่อความสวยงาม นี่เวลาใส่ก็จะมีรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับมามาดูวัสดุกันดีกว่าวัสดุเนี่ยตัวที่เก็บเสียงนั้นน่าจะเป็น พลาสติกนะแต่มัน ผมไม่แน่ใจจริงๆเหล็กก็คล้ายพลาสติกก็น่าจะใช่ แต่ผมตีเป็นพลาสติกแล้วกันนะครับแต่ที่ชัวร์ๆเนี่ยเนี่ย สไลด์เนี่ยเป็นโลหะเป็นเหล็กแน่นอนนะ body ล่างเป็นเหล็กนะครับ ส่วนที่เป็นพลาสติกก็จะมีเนี่ยประกับ ที่มันครอบตัว body ไว้ทีเนี่ยเป็นพลาสติกเหล็กเป็น เอ่อน็อตเป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้จะมีนกด้วยนกเนี่ยนกมันสับนะแต่มันไม่สามารถง้างได้เข้าใจไหมปกติปืนทั่วไปเวลาสับเวลาง้างลงมามันก็จะอยู่กับที่เนาะแต่นี่มันมันไม่สามารถกึบลงมานะครับไกล ไกลปืนเป็นเป็นพลาสติกนะครับ แมกกาซีนกันบ้างแมกกาซีนเป็นเหล็กเลยนะโอ้ตัวนี้ค่อนข้างดีแมกกาซีนสามารถบรรจุได้ทั้งสิ้นสิบสองนัดนะครับไม่ใส่เกินนี้เนาะใส่เกินนี้ลูกมีโอกาสติดขัดได้นะครับตัวนี้มาดูลูกเล่นกันดีกว่า ลูกเล่นมีอะไรบ้างอย่างที่บอกลูกเล่นคือจะมีนกตรงนี้เป็นกิมมิคเล็กๆนะครับไม่ได้มีบทบาทอะไรนะเอาไว้ให้ง้างเล่นๆ ไม่ค้างด้วย ไม่มีการเสาะร่องเนาะแต่โอ้งานค่อนข้างดีนะดูนี่มีปั๊มด้วย เก้ามม เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ นี่ตรงนี้มีปั๊มด้วย นี่มีเป็นปั๊ม เอ่อ เป็นสลักเข้าไปนะครับ ไม่ใช่เป็นการ paint เนาะเนี่ยเป็นสลักเข้าไปเลยเวลาลูบเนี่ยจะสัมผัสได้ว่าถึง texture ของมันเลยเนี่ย คำว่าเก้ามมเห็นไหมครับ เป็นสลักลงไปเลยนะโอ้เนื้องานค่อนข้างดี ใช้ได้เลยครับ แมกกาซีนเป็นเหล็กผมพูดไปแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบชักยิงทีนัดนะครับแล้วพระเอกของตัวนี้เลยก็คือมันสามารถค้างสไลด์ได้นะครับอย่างนี้ นี่ นี่เห็นไหมครับมันสามารถแขวนหรือค้างสไลด์อย่างนี้ได้มันจะทำงานก็ต่อเมื่อลูกมันหมด นะสมมติว่าเรายิงใส่เราใส่ไปสิบสองลูกเนี่ย เวลาเรายิงลูกสุดท้ายไปปั๊บเวลาเราชักปั๊บมันก็จะค้างอยู่อย่างนี้เลยวิธีเอาลงก็คือ ปลดอย่างนี้มันลงมานะครับ อืมเสียงค่อนข้างแน่นพอสมควรมาวัดความ วัดความยาวกันดีกว่าเอา ทั้งสองแบบเลยเนาะทั้งยาวพร้อมที่เก็บเสียงกับไม่ยาว ไม่ไม่เอาที่เก็บเสียง ถ้าใส่ที่เก็บเสียงเนี่ยมันจะยาวหนึ่งฟุตนะครับผมสิบสองนิ้ว อืม สามสิบเซนติเมตรนะ ถ้าไม่ใส่ที่เก็บเสียงล่ะ ถ้าไม่ใส่ที่เก็บเสียงเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ ถ้าเป็นหน่วยเซนติเมตรก็อยู่ที่ เก้าสิบเก้า เซนติเมตรนะครับผม น้ำหนักกันบ้าง น้ำหนักตอนใส่ที่ที่เก็บเสียงนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่เท่าไหร่นะผมดูดูกัน ห้าร้อยสามสิบหก กรัม โห ครึ่งกิโล ค่อนข้างมีน้ำหนัก อ่ะ ถอดดู เมื่อเราถอดแล้วก็จะเหลือน้ำหนัก ห้าร้อยแปด กรัมนะครับผม ทีนี้ เรามาลองยิงกันดูบ้างไหม เอายิงง่ายๆนะครับ ยิงเอาสองเม็ดพอ แล้วก็ผมจะชักให้ดูว่าถ้าลูกมันหมดแล้วเนี่ย มันจะสไลด์มันจะค้างอย่างไรนะ สำหรับลูกที่ใช้ก็จะเป็นลูก กระสุน บี บี พลาสติกนะครับ จะใช้พลาสติกเซรามิกหรือลูกแก้วก็ได้นะ ถ้ามันกลมๆนะครับผม แต่ผมแนะนำนะเพื่ออารมณ์พวกนี้เอาลูกพลาสติกก็พอ เพราะว่าลูกแก้วลูกเซรามิกเนี่ยอันนั้นเขาไว้ใช้ปืนบีบีกันราคาแพงๆหน่อยแบบ ที่เขาซีเรียสเรื่องน้ำหนักนะครับ ไอ้ไอ้ลูกเนี้ยใช้ไปแล้วก็มัน reuse ได้ด้วยนะ ไอ้พวกนั้นนะยิงแล้วแตกหมดเลย สำหรับลูกเหล็กใส่ไม่ได้นะครับ ใส่ได้ ถ้าหกมิลมันใส่ได้ แต่เวลามันยิงออกมาเนี่ยมันก็จะย้อยลงมาตกแมะเลยนะ เพราะว่าพวกนี้แรงดันมันน้อยมากนะครับ มา เหมือนเดิม ผมจะลองยิงใส่กระป๋อง น้ำอัดลมนะครับ นะครับ เวลาชัก ปืนอัดลมนะชักให้มันเด็ดขาดซะทีเดียวนะ อย่าชักเก้ๆกังๆนะครับผม โอ้ ตัวนี้สไลด์ค่อนข้างเบานะ ค่อนข้างเบา คุณสุภาพสตรีสามารถสามารถใช้ได้ ลองดูครับ โอ้โอ้โห แรง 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 แรงใช้ได้เลยนี่นี่ จากกระป๋องทำ จากกระป๋องแบบ นี่เลยนะครับ กลมๆ ยุบลงมาขนาดนี้เลย ไม่ทะลุนะ แต่ก็เกือบ แต่ก็เกือบนะครับผม อ่ะ จุดนี้สักจุดหนึ่ง เมื่อกี้ผมใส่ไปเท่าไหร่ สองใช่ไหม เหลือนัดหนึ่งครับ โอ้โห ผมว่ามันแรงกันนะเนี่ย ใช้ได้เลย ดูนี่ คือก้นกระป๋องเนี่ยมันจะ มันจะมีความหนาๆกว่าไอ้ตรงกลางๆด้วยนะ ดูยังยุบยุงยุบขนาดเนี้ย ใช้ได้ ใช้ได้ ผมถือว่าแรงพอสมควรนะ แรงในความเป็นปืนอัดลมนะ อย่าไปเทียบพวกปืนอัดแก๊ส ปืนไฟฟ้าอย่างนั้นไม่เอานะครับ เมื่อกี้ลูกหมดแล้วใช่ไหมอ่ะ ลองชักดูครับ เห็นไหม พอลูกหมดปั๊บ ถ้าไม่มีกระสุนอยู่ในแมกกาซีนเนี่ย สไลด์มันจะค้างอย่างนี้เลยนะครับผม เราก็แค่ไปเติมลูกกระสุน ใหม่ซะ แล้วก็ปลดมันลง ก็จะพร้อมยิงอีกเลย นะครับผม มาผมสรุปเลยในการตัวนี้ผมค่อนข้างแนะนำนะ ใช้ได้เลย เอ่อ ผมว่าเป็นปืนอัดลมเหล็กที่ประสิทธิภาพและความสวยงามค่อนข้างดีอยู่ต้นๆของร้านผมเลยนะครับผม สำหรับสินค้าเนี่ย ถ้าใครสนใจผมจะแจ้งราคาและทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ถามว่าทำไมผมไม่แจ้งราคาตรงนี้ เพราะว่า มันแต่ละล็อตมันไม่เท่ากัน พวกนี้ราคาเป็นหุ้นเลยครับผม ถ้าผมบอกราคาไว้ในคลิปเลยเนี่ย แล้วถ้ามันไม่ใช่ในอนาคตมันไม่ใช่ราคานี้มันถูกกว่านี้หรือมันมันแพงกว่านี้ เดี๋ยวก็จะเป็นประเด็นอีก อยากรู้ราคาอยากสั่งซื้อผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ